กลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวเวียดนาม ต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือน ทั้งแผ่นดินอันเป็นที่รักและหวงแหนเพื่อหลบลี้ภัยสงคราม พ่อแม่พี่น้องชาวเวียดนามที่รักชาติต้องหลบหนีการตามล่าของนักล่าเมืองขึ้นเพื่อรวบรวมกำลังพลแล้วกลับไปต่อสู้เพื่อปลดแอกจากการยึดครองของฝรั่งเศส โดยได้พำนักบนผืนแผ่นดินแห่งพุทธธรรมภายใต้ร่มโพธิสมภารน้ำสยามเมืองยิ้ม บนดินแดนแห่งสันติสุขนี้ ประชาชนทุกหมู่เหล่า ล้วนได้รับการเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายใต้ร่มพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จภูมิพลอดุลยเดชบนสัจวาจาว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม Không có gì quý hơn độc lập tự do. วาจาของรัฐบุรุษที่ว่าไว้ ไม่มีสิ่งใดมีค่าเหนือกว่าความเป็นอิสรภาพและเสรีภาพ คำกล่าวนี้ได้สะเทือนเลือนลั่นปัตภีปลุกคนทั้งโลกให้ตื่นจากการหลับไหล คนทั่วโลกต่างยกย่องว่าท่านคือผู้แสวงหาเสรีภาพและสันติสุข ไม่ใช่แค่ชาวเวียดนามแต่วาจานั้นยังสั่นสะเทือนก้องไปทั่วโลกลุงโฮที่ทุกคนทั่วโลกรู้จัก ท่านได้รับการปกป้องจากการไล่ล่าและได้รับการช่วยเหลือจากประชาชนคนไทยท่านก่อตั้งขบวนการรักชาติบนผืนแผ่นดินที่เอื้ออาทรนี้ โฮจิมินห์ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งแต่สามารถโค่นล้มนักล่าอาณานิคมทั้งฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกานั่นคือความยิ่งใหญ่ที่การนำของท่านนำประเทศเวียดนามสู่ประเทศเอกราชและประชาธิปไตยบนคำสอนของท่านที่ยังก้องอยู่ในใจของลูกหลานชาวเวียดนาม Sống hài hòa xây dựng đoàn kết đi cho người ta nhớ, ở cho người ta thương. Thực hiện tốt lời dạy của người, thấm sâu trong lòng dân Việt Nam. ด้วยคำสอนของลุงโฮชาวเวียดนามประพฤติปฏิบัติจากสิ่งที่ท่านสอนเป็นการกระทำร่วมมือร่วมใจกับประชาชนชาวไทยสร้างสังคมแห่งสันติสุข บรรพชนท่านสร้างศาลเจ้ามณีธรรม ดึกกวนดายเบืองเป็นที่หลอมรวมเป็นที่สักการะบนผืนแผ่นดินท่าอุเทนเมืองธรรมะพระธาตุสูงล้ำแม่น้ำสองสีไดโนเสาร์ล้านปีประเพณีไทยยอแต่สิ่งที่บ่งบอกถึงความร่วมมือร่วมใจความรักใคร่สามัคคีคือการร่วมสร้างพระธาตุท่าอุเทนโดยการนำของนักบุญแห่งลุ่มแม่น้ำโขงสมญาหลวงปู่ศรีทัตยานสัมปันโน กว่า100 ปีที่สิ่งดีๆที่บรรพชนชาวเวียดนามสร้างไว้ ได้ทรุดโทรมตามกาลเวลา เพื่อรักษาไว้ซึ่งมรดกที่ล้ำค่าแห่งประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นี้ชาวท่าอุเทนได้ร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้เพชรเม็ดนี้ได้อยู่คู่กับกาลเวลาโดยมีท่านพระครูพิพัฒน์สิริโพธิสมญานักบุญแห่งท่าอุเทนท่านหลอมรวมทุกองคาพยพให้เป็นหนึ่งเดียวจนได้ดำเนินการสร้างแล้วเสร็จ เป็นอัญมณีเปล่งประกายแสงเจิดจ้าแห่งความรักความสามัคคีด้วยสิ่งที่ประชาชนสองชาติได้ร่วมมือกันทำให้เกิดความสัมพันธ์โยงใหญ่เป็นความรักความเข้าใจเชื่อมโยงให้สองประเทศไทยเวียดนามนับแต่นี้ไปมีแต่ความยั่งยืนสถาพรสืบไป ขอขอบคุณนะครับการแสดงของคณะโรงเรียน อุเทนพัฒนาก็จบลงเพียงแค่นี้